สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม7บาทกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็มีข้อมูล leak อันใหม่มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ7บาปเนี่ยข้อมูล leak หลุดออกมาทีๆรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นจริงสูงมากๆนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับเพื่อนๆลองย้อนไปดูได้นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพูดเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับโดยก่อนหน้านี้มันจะมีหน้าตู้แบนเนอร์นะครับหลุดมาถึง 3 ตู้นะ โดยอันแรกเนี่ยก็จะเป็น Player Shin ครับตัวใหม่นะ เป็น Player Shin แบบ Step Up ด้วยนะครับ และโดยปกติแล้วนะครับตู้ Step Up เนี่ยมันจะเป็นตู้พิเศษเพื่อนๆ มันจะชอบมาช่วงไหนที่มีกิจกรรมออกมาหนักๆทีมงานเขาจะออกตู้นี้มาคั่นนะ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่พูดได้ว่าสามารถแบ่งเบาภาระของคนที่จะเปิด Gacha ได้นะครับ เพราะการันตีของตู้ Step Up มันจะใช้เพชรเพียงแค่ 242 เม็ดเท่านั้นนะ และถ้ามาลองดูจากไทม์ไลน์นะครับ ถ้ามาลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 2023 หรือว่าปีที่แล้วนะครับ Fest ต่อไปที่จะมานะครับมันจะมาในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน 2 เพื่อนๆ โดยปีที่แล้วเนี่ยก็คือวันที่ 23 กุมภานะครับจะเป็นมาเอลนะ ส่วนตู้ Step Up ที่มาเร็วที่สุดนะครับในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่หลัง festival ครบรอบของทางฝั่ง Global นะครับถัดมาอีก 2 ตู้เพื่อนๆนี่เลยนะครับจะเป็นน้องเมเกอร์ด้าแดงนะ ซึ่งเมเกอร์ด้าแดงตัวนี้นะครับมันเป็นตู้คั่นระหว่างกิจกรรม Fest แล้วก็กิจกรรม collabo ด้วยนะครับพอ collabo แรกที่มาเร็วสุดนะครับของปีที่แล้วเนี่ยก็คือ collabo ลูเดียสหรือว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับในวันที่ 27 เมษายน 2023 นะครับเดี๋ยวเราก็มารอดูครับว่า Player Shin เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนไทม์ไลน์มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับปี 2024 นี้นะและถ้าถามว่า Player Shin ตัวนี้เนี่ยน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมให้เป็น 95% บวกเลยแล้วกัน เพราะแบนเนอร์ที่หลุดมาตู้ที่ 2 นะครับในรอบที่แล้วเนี่ยก็คือราชาภูตฮาร์เลควินตัวใหม่ครับนี่เลยนะ แล้วประเด็นคือตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะครับทางฝั่งญี่ปุ่นกับเกาหลีได้ถูก Update ลงเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเซิร์ฟเราก็น่าจะมาติดๆนะครับในการ Update ครั้งต่อไปหรือว่าอังคารที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับแบนเนอร์ที่3นะครับที่หลุดออกมาก็จะเป็นตู้ collabo จากเว็บตูนนะครับเรื่อง Tower of God ครับอย่างที่บอกไปมันถูกไปแล้ว1นะครับดังนั้นอีก 2 อันเนี่ยโอกาสถูกเนี่ยก็คือสูงมากๆนะและเพื่อนๆคนไหนที่ชอบตัว collabo นะครับตัวพิเศษโดยเฉพาะ Tower of God นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเริ่ม save เพชรตั้งแต่ตอนนี้นะครับจะดีที่สุดนะอ่ะโอเคก็สำหรับไล่เรียงข้อมูลหลุดคราวที่แล้วเนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับต่อมาครับเรามาดูข้อมูลหลุดของวันนี้ดีกว่าเพื่อนๆผมบอกเลยว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับโดยข้อมูลหลุดวันนี้นะครับก็คือตัวละครต่อไป ที่จะได้รับการปลดระดับ LR เพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่คาดไม่ถึงแน่นอนนะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็คาดไม่ถึงนะครับว่ามันเป็นตัวละครตัวนี้นะ เพราะตัวละครตัวนี้นะครับบอกตรงๆนะ ตั้งแต่ที่เกมเปิดมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถูกลืมเลยก็ว่าได้นะครับ และตัวละครที่ว่านั้นก็คือนี่เลยครับ The next LR is Green Gloxinia เพื่อนๆสำหรับ Gloxinia เขียวคือตัวไหนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เพื่อนๆ <laughs> ของผมเองเนี่ยยังอัพไม่ตันเลยนะเลเวล90 นะครับปลูกพลังดาวม่วงยังไม่ครบด้วยนะ นี่ครับ Gloxinia แห่งความสงบนะครับ แล้วดูเข้าความสนิทสนมผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ปลดนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับใครที่อยากจะเตรียมตัวไปก่อนนะ ผมบอกเลยเพื่อนๆเตรียมตัวกันได้เลยนะครับ เพราะข้อมูลนี้เนี่ยมันมาจาก leak หลักนะครับ คุณอเล็กซิสนะ การันตีถูก 99.99% ครับ โดย Gloxinia ตัวนี้นะครับวิธีได้รับเนี่ยรู้สึกว่ามันจะได้จากการเปิดตู้ Gacha เท่านั้นมั้ง ไม่สามารถแลกได้นะครับ เพราะไอ้ตู้ร้านค้าเหรียญกิจกรรมที่สามารถแลกได้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็น Gloxinia แดงนะ นี่ครับใช่นะ เพราะฉะนั้น Gloxinia เขียวเนี่ยถือว่าเป็นตัว rare นะครับ แต่แน่นอน patch ที่ทีมงานเขาปลดเป็นระดับ LR เนี่ยผมเชื่อว่าใน line up มันจะมี Gloxinia เขียวรวมอยู่ใน line up แน่นอนนะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้นะครับ รู้สึกว่าเพื่อนๆจะต้องมาสุ่ม 1 ก็คือการันตี SSR ตรงนี้นะครับ น่าจะมีอยู่มั้ง Gloxinia เขียว มีไหม Gloxinia นะครับ นี่มีอยู่นะครับ อัตราออก 1.4925% นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตู้สุ่มเผ่าพันธุ์เพื่อนๆ จะอยู่ในเผ่าพันธุ์ภูต 2 อันนี้นะครับ Gloxinia เขียวนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ 0.1579% นะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงเพื่อนๆไม่ต้องหวังนะครับจากตู้พวกนี้นะ โอกาสออกเนี่ยยากมากๆเพื่อนๆ และสำหรับ Gloxinia เขียวนะครับทำอะไรได้บ้างทำไมตัวละครนี้ถึงไม่ได้รับความนิยมเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ถูก Update เข้าเกมมานะ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของเขาก่อนละกัน ก็สำหรับความสามารถแรกนะครับ skill แรกเถาวัลย์กระซวกนะครับจะสามารถโจมตีศัตรู1รายนะครับพร้อมกับทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์เลือดไหลไปเลยเวลา2 turn ได้นะครับอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่า debuff ของเกมในช่วงต้นเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพดีเท่าไหร่นะส่วนการที่2ครับจริงๆการที่ 2 อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคล้ายๆกับโกเทอร์แดงเลยครับสามารถโจมตีศัตรูแบบหมู่ได้นะครับแล้วที่ขั้น 2 กับขั้น 3 จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้การ์ด skill โจมตีได้เพื่อนๆและแน่นอนตัวละครที่ได้รับการปลดเป็นระดับ LR นะครับมันจะได้รับการอัปเกรดทั้ง skill ไม้ตายนะครับเอกลักษณ์ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ายกเครื่องเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เลยก็ว่าได้นะแล้วประเด็นคือข้อมูลหลุดเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวละครเพื่อนๆข้อมูล skill มันก็มีหลุดมาบางส่วนด้วยนะครับสำหรับข้อมูล skill ที่หลุดมานะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็ขึ้นให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนี่เลยก็ถ้าลองเปรียบเทียบดูนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยคือ skill แรกเนี่ยเหมือนเดิมนะมันก็เป็น debuff ตั้งแต่ขั้นแรกอยู่แล้วนะครับแต่ skill ที่2เพื่อนๆมันเปลี่ยนจากดาบเป็นหัวกะโหลกครับนั่นหมายความว่ามันจะมี debuff ตั้งแต่ขั้น1นะครับและถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดนะ ตั้งแต่ขั้นหนึ่งมีความสามารถทำให้ใช้ skill โจมตีไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าก๊อกซีเนียตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่โหดมากนะเพราะท่านี้เนี่ยมันเป็นท่าหมู่ด้วยนะครับและยิ่งอยู่ในยุคที่ meta การ skill โจมตีเวอร์วังทุกตัวละครแบบนี้เนี่ยถ้าทีมไหนไม่มีถอน debuff นะมันก็จะยิ่งโหดแบบทวีคูณเลยนะครับสำหรับความสามารถนี้นะแล้วก็ต่อมาครับไม่ได้มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆมันยังมีอีกอันด้วยครับก็จะเป็น passive หรือว่าเอกลักษณ์ของก๊อกซีเนียนะครับสำหรับเอกลักษณ์เดิมนะครับราชาเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของตนเอง 5% ต่ออัศวินพวกพ้องที่มีชีวิตรอด 1 คนและหากอัศวินพวกพ้องเสียชีวิตนะครับจะสามารถเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเอง 5% ได้นะครับซึ่งแบบเดิมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ใช้งานยากมากๆนะแต่แบบใหม่เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงแบบเดิมแต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะมันจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันนะครับจากของตนเองเป็นของสมาชิกพวกพ้องทั้งหมดนะครับ 10% ต่อพวกพ้องที่มีชีวิตรอดอยู่ในสนามรบ 1 คนนะครับและหากอัศวินพวกพ้องเสียชีวิตจากเดิมจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเองได้ 5% นะครับก็จะเปลี่ยนจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของสมาชิกพวกพ้องทุกคนได้ 10% ครับก็ที่ดูตอนนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเอาจริงแค่ปรับมาแค่นี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โกงมากแล้วนะเพื่อนๆลองคิดแบบง่ายๆนะครับถ้าเราเอาไปสู้อยู่ในสนามใช่ป่ะแล้วก๊อกซิเนียลงสนามเนี่ยทั้งทีมเรานะครับจะได้ความสามารถป้องกันฟรีๆนะครับสูงถึง 30% เลยนะเรียกได้ว่าเอามาชะลอ meta สาย damage ช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับที่สำคัญก๊อกซิเนียตัวนี้นะครับเป็นตัวละครสีเขียวด้วยเพื่อนๆน่าจะไปจัดลงทีมเคาน์เตอร์เมลิรัตเฟสตัวใหม่ได้เป็นอย่างดีนะการกลับมาของก๊อกซิเนียระดับ LR นะครับผมว่ามันอาจจะทำให้ combo เผ่าพันธุ์ภูตนะครับเอามาเล่นได้แล้วนะก็ถ้าลองมาดูนะครับตัวละครเผ่าภูตที่มีนะตอนนี้นะเพื่อนๆคือตัวละครโหดเนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็น King นะครับแล้วก็น้อง Elaine เป็นหลักอยู่แล้วนะแล้วตอนนี้นะครับ King ที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมี King ฟ้าที่ช่วงนี้เนี่ยก็เห็นกลับมาเล่นเยอะนะครับแล้วประเด็นคือตัวต่อไปที่จะมาก็จะเป็น King สีเขียวด้วยนะรวมไปถึงปีกจิ๋ว King วาเลนไทน์สีเขียวตัวนี้ก็เล่นได้นะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้อง Elaine เพื่อนๆที่ตอนนี้เนี่ยเป็นตัว buff ที่โหดมากๆนะไม่จำกัดแค่ตัวละครเผ่าภูตนะครับน้อง Elaine เนี่ยเอาจริงไปได้กับทุกทีมเลยนะครับแต่ประเด็นคือกอกซิเนียเนี่ยเป็นเผ่าภูตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้รับเอกลักษณ์ buff นะครับจากน้อง Elaine แล้วก็ King ไปแบบเต็มๆเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิป Update ข้อมูลให้กับเพื่อนๆเล็กน้อยแล้วกันสำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับก๊อกซีเนียเขียวที่จะได้รับการปลด LR เป็นตัวต่อไปนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะครับและสำหรับผมเองนะครับเอาจริงผมดีใจมากเพื่อนๆเพราะหนึ่งนะครับก๊อกซีเนียเนี่ยเป็นเผ่าภูตนะผมอยากให้ทีมงานเขาเพิ่มตัวละครเผ่าภูตแล้วก็เผ่ายักษ์นะครับให้เยอะกว่านี้อยู่แล้วนะแล้วก็2เซต skill ของก๊อกซีเนียเวอร์ชันแบบอัปเกรดนะครับทั้ง skill แล้วก็ passive ผมว่ามันน่าสนุกมากเลยนะครับเพราะตัวละครแนวก๊อกซีเนียเนี่ยมันจะเป็นตัวละครแนวป่วนนะครับแล้วก็คอยขัดขวางทีมฝ่ายตรงข้ามนะไม่ใช่ตัวละคร damage บ้าพลังแบบตัวละครที่ออกมาในช่วงนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกด like subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ。